ครับ สวัสดีครับพบกับครูปออยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ในช่อง SMS Music นะครับ สอนเพลงลมนะครับของกะลานี้ใน part ที่2แล้วนะครับ อันนี้จะเปิดเล่นไปกับเพลงเลย ทีนี้ถ้าอยากดู pattern ในการเล่นคอร์ดหรือฝึกอะไรเนี่ยไปดูใน part ที่1นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนมาอยู่ในคีย์ D นะครับ แล้วผมใช้ capo หนีบใน fret ที่ 2 เพื่อที่จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ ถ้าไม่งั้นคีย์ E เนี่ยก็จะคอร์ดทาบเยอะใช้ได้อยู่นะครับ โอเค มาลองดูนะครับ เดี๋ยวตะครุบตะครุบไปดู intro ด้วยคอร์ด D 2 คอร์ดนะ
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลม
ไป E นะครับ มีคอร์ดยืมมา
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร จดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง เจ้า ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ คิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ
กลับไปซ้ำที่ท่อนลมเจ้าเอ๋ยนะ
เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ คิดถึงเขา คิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจออีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
อันนี้ในคอร์ดที่ search มานะครับ มันจบแค่บรรทัดนี้นะครับ โอเค ไปลองเล่นดูนะครับในคีย์นี้ หรือถ้าจะเล่นเป็นคีย์ E ก็เป็นเพลงที่ไพเราะแล้วก็เหมาะที่จะฝึกคอร์ดในคีย์ E นะครับ ถ้าเขาจะมีทาบเยอะนิดนึงนะครับ หรือในแบบที่ผมสอนเนี่ยอาจจะไม่มีทาบนะครับ แต่ว่า อาจจะแบบว่าเป็น sound modern ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ เพลงลมของหนุ่มกะลานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ request นะครับ แล้วก็ยังไงลอง request เข้ามานะครับ อยากให้สอนเพลงอะไรนะครับ เดี๋ยวทำให้เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ